ก่อนจะรับชม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แฟรี่เทลเควส 100 ปีความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากพวกนักสืบดรากูนิวนะครับทำการเผชิญหน้าและต่อสู้กับดราก้อนอีสเตอร์ผลปรากฏว่านะครับพวกนักสืบก็ไม่สามารถสู้ได้ และนัตสึเวนดี้และเอลซ่าทั้ง 3 คนนั้นถูกจับตัวไป จึงทำให้ลูซี่ฮาร์ดฟิเลีย เธอต้องออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือพวกนักสืบดรากูนิวทางฝั่งของเจราเฟอร์นันเดสตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ เขาเนี่ยออกตามหาจอมเวทคนหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าจอมเวทสีขาวโทกะ และแล้วเจราวก็ได้ทำการสืบทราบมาว่าจอมเวทสีขาวโทกะอยู่ที่กิลด์แฟรี่เทลเขาจึงรีบทำการออกเดินทาง เพื่อไปหาจอมเวทสีขาวโทกะ แต่ว่าหลังจากเขาเจอโทกะแล้ว เรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมา เมื่อชายคนหนึ่งได้เข้ามาขวางทางเขาเอาไว้ ซึ่งชายคนนั้นก็คือลัคซัสเรเยอร์ ลัคซัสเขาได้บอกเจราไปว่า อย่ามายุ่งกับโทกะ เพราะว่าโทกะคือสมาชิกกิลด์แฟรี่เทลและถ้าเกิดว่านายนั้นยังคงดื้อด้านล่ะก็ ตัวของฉันจะเป็นคู่มือให้นายเอง แฟรี่เทล เควส 100 ปีตอนที่ 13 ชื่อตอนว่าการพบกันบนผืนน้ำ หลังจากลูซี่ฮาร์ดฟิเลีย เธอนะครับทำการออกเดินทางเพื่อไปช่วยนักสืบดรากูนิวมันก็ปรากฏว่านะครับ เธอบังเอิญมาเจอกับบันดิส ทั้งคู่จึงพูดคุยกัน ลูซี่จึงถามบันดิสไปว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แต่ว่านะครับบันดิสเนี่ยก็ไม่สนใจ และถามลูซี่กลับไปว่าทำไมเธอจึงใส่ชุด maid หลังจากนั้นบันดิสมิลก็ทำการเล่าเรื่องราวต่างๆ เธอทำการเล่าว่าหลังจากจบศึกอันวาเลสแล้ว ก็เกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย เนื่องจากว่าอาณาจักรอันวาเลสได้สูญเสียจักรพรรดิอย่างเซเลบดรากูนิวไป และในตอนนี้อาจิลเขาทำการปกครองประเทศแทนเซเลฟ หลังจบสงครามแล้ว พวกเรา 12 สปริกันต่างบาดเจ็บล้มตาย และกระจัดกระจายกัน หลังจากบันดิตพูดจบแล้ว ลูซี่ ชาวและแฮปปี้ ทั้ง 3 คนก็ได้บอกบันดิตว่า ณเวลานี้พวกนักสืบถูกจับตัวไป พวกเขานะครับทำการขอร้องบันดิตและบอกให้เธอร่วมต่อสู้กับพวกเขา แต่ว่าบันดิตเธอทำการปฏิเสธ โดยเธอนะครับได้บอกกับลูซี่ไปว่า ไม่เอาล่ะ ฟังดูเหมือนต้องเจ็บตัวเลย หลังจากพูดจบแล้วบลันดิสได้บอกกับลูซี่ไปว่า นี่ลูซี่ ฉันจะบอกเธอว่าที่ตัวของฉันนั้นมายังดินแดนแห่งนี้ นั่นก็เพราะว่าฉันมาตามหาอควาเลียส และฉันจะบอกเธอว่ากุญแจอควาเลียสได้กลับมาจุติที่กิลเทนา ฉันจะพาอควาเลียสกลับไป หลังจากนั้นบันดิสก็แยกทางกับลูซี่ ลูซี่นะครับ เธอได้พูดขึ้นว่า ถึงแม้ว่าฉันจะอยากออกตามหาอควาเลียส แต่ว่าณเวลานี้การช่วยเหลือเพื่อนมันสำคัญยิ่งกว่า ทั้งคู่นั้นทำการล่ำลากัน และลูซี่ก็ได้ขอให้บลันดิสคืนร่างให้เกรด้วยการดีดนิ้วเพียงครั้งเดียว เกรฟูบัสเตอร์ก็สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ ทางฝั่งของจูเบียอยู่ๆเธอนะครับ ก็มีอาการแปลกไป มิล่าเจนจึงถามจูเบียไปว่า เป็นอะไรหรือเปล่าจูเบีย ไม่ ฉันไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าเซ็นเซอร์คู่แข่งของฉันอยู่ๆมันก็เกิดทำงานขึ้นมา บลันดิสยังคงล่องเรือต่อไปแต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมาเมื่อเธอนั้นหันกลับไปหาลูซี่พร้อมกับพูดว่าฉันดีใจมากนะลูซี่ที่เห็นเธอยังสบายดีอยู่ลูซี่เมื่อได้ฟังแล้วเธอจึงตะโกนกลับไปว่าเช่นกันนะบลันดิสรอยยิ้มของเธอนั้นยังคงความน่ารักไม่ต่างจากวันวานเลยเรามาแข่งกันนะว่าเราสองคนเนี่ยใครจะหาควาเลียสเจอก่อนลูซี่และบลันดิสทั้งสองคนทำการล่ำลากันหลังจากล่ำลาแล้วลูซี่ก็ออกตามหานัตสึดรากูนิวตัดไปยังเมืองแมกโนเลียเจราเฟอร์นันเดสเขานะครับนั่งบริเวณหน้าต่างและมองไปยังกิลด์แฟรี่เทลเขานะครับนึกถึงความหลังที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานระหว่างเขากับลัคซัสและจอมเวทสีขาวเจราได้บอกลัคซัสไปว่าในระหว่างนี้เขาจะอยู่เมืองแมกโนเลียเพื่อคอยสังเกตโทกะลัคซัสนะครับก็บอกเจราไปว่าเอาแบบนั้นก็ได้ยังไงซะมันก็ดีกว่าเราสองคนเนี่ยต้องมาต่อสู้กันเองเจราเฟอร์นันเดสเขานึกถึงใบหน้าของโทกะที่เธอกำลังหวาดกลัวทำให้เขานะครับถามตัวเองไปว่าคนที่เราเพิ่งเจอเนี่ยจะเป็นจอมเวทสีขาวจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเธอเป็นจอมเวทสีขาวจริงๆการที่เธอนั้นไปอยู่กิลด์แฟรี่เทลจะทำให้เรื่องยุ่งยากมากเอลซ่าตอนนี้เธอทำอะไรอยู่ตัดไปทางฝั่งของเอลซ่าดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เนี่ยเธอกำลังเป็นสัตว์เลี้ยงของคีเลียคีเลียนะครับได้บอกเอลซ่าว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนเธอจึงทำอาหารไม่เป็นเลยไปเก็บของเสียมาให้เอลซ่ากินซึ่งก็แน่นอนครับว่าเอลซ่าเนี่ยก็ต้องจำใจกินหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปจนกระทั่งตกดึกเอลซ่าและคีเลียทั้งสองคนนั้นนอนหลับอยู่แต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมาเมื่ออยู่ๆเอลซ่าเธอตื่นขึ้นและทำการกระชากปลอกคอทิ้งและกลับกลายเป็นว่านะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเอลซ่าเธอแกล้งเล่นละครว่าตัวเธอนั้นถูกตัดความแข็งแกร่งไปและถึงแม้นะครับว่าเอลซ่าเนี่ยจะสามารถฆ่าคีเลียได้แต่ว่านะครับเธอก็ได้บอกว่าอัศวินจะไม่ทำการโจมตีในตอนศัตรูนอนหลับอยู่หลังจากนั้นเอลซ่าก็มุ่งหน้าไปช่วยนัตสึดรากูนิวเธอนะครับเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเธอบอกว่าเวทตัดความแข็งแกร่งแท้จริงแล้วนั้นมันคือเวทมนต์สะกดจิตผ่านการจ้องตาซึ่งมันโชคดีมากเพราะว่าเวทมนต์สะกดจิตที่ต้องอาศัยดวงตานั้นมันจะมีผลกับฉันเพียงแค่ครึ่งเดียวหลังจากเอลซ่าแก้มัดเสร็จแล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่านัตสึและเวนดี้ทั้งสองคนนั้นเป็น Dragon Slayer ทั้งสองคนนั้นเริ่มเกิดอาการเมายานพาหนะเนื่องจากว่าณเวลานี้ทั้งสองคนอยู่บนเรือแต่ทว่าอยู่ๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเรือของ Dragon Eater สั่นไหวรุนแรงมากจนทุกคนบนเรือตื่นและปรากฏว่านะครับอยู่ๆเรือของ Dragon Eater ก็อยู่บนภูเขาซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่มีความสามารถในการย่อขยายวัตถุนั่นก็คือบลันดิสมิล ฉันก็แค่ทำให้เศษหินใต้น้ำมันใหญ่ขึ้นเอาล่ะไว้เจอกันใหม่หลังจากเรือหยุดนิ่งแล้วอาการเมาของนัตสึและเวนดี้มันก็ได้หายไปและในตอนนี้มันก็ได้เวลาโต้กลับแล้ว Fairy Tail Quest 100 ปีตอนที่ 14 ชื่อตอนว่าฝนและเงาหลังจากเรือหยุดนิ่งแล้วดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้คีเลียจะรู้แล้วว่า เอลซ่าสกาเลตได้หนีหายไปหลังจากนั้นไม่นานเอลซ่าเธอกลับมาหาคีเลียพร้อมบอกคีเลียไปว่าการที่ตัวของฉันนั้นไม่ยอมโจมตีเธอในตอนเธอนอนหลับนั่นมันก็เพราะว่าฉันต้องการที่จะล้างแค้นเธอให้มันสาสมกับที่เธอทำฉันตัดมาทางฝั่งนัตสึดรากูนิวนัตสึเขาได้พูดขึ้นว่าฉันก็ไม่รู้นะว่าทำไมอยู่ๆเนี่ยเรือถึงหยุดแต่มันก็ดีเหมือนกันฉันจะได้จัดการแกเฮ้ยช่างงี่เง่าซะจริงอย่างที่คิดเลยว่าฉันไม่ควรปล่อยแกให้มีชีวิตเลยถ้าอย่างนั้นล่ะก็จงตายไปซะฝันไปเถอะมังกรไฟคำรามเวทมนต์ของฉันมันสามารถเปลี่ยนไฟให้กลายเป็นขี้เถ้าได้และดูเหมือนว่านะครับสคาเรียนไรเดอร์จะสามารถรับการโจมตีได้ทางฝั่งของเวนดี้เธอเข้าสู่โหมด Dragon Force และโจมตีด้วยพายุและปรากฏว่านะครับแรงลมของเธอมันทำให้ขี้เถ้าหายไปตอนนี้แหละเอาเลยคุณนัตสึนัตสึดรากูนิวพุ่งเข้าหาสคาเรียนและในตอนนี้นัตสึก็สามารถโจมตีได้แล้วหลังถูกโจมตีสคาเรียนเขาได้พูดขึ้นว่าด้วยชื่อของดราก้อนอีสเตอร์ฉันจะกินพวกแกตัดกลับไปยังแมกโนเลียโทกะทำการขอบคุณลักซัสที่เขานั้นช่วยเธอเอาไว้ลักซัสจึงตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรฟรีดและคาน่าได้เข้ามาถามโทกะว่าเกิดอะไรขึ้นลักซัสทำอะไรเธอท่ามกลางความวุ่นวายกาซิลนั้นคอยสังเกตตลอดเวลาและแล้วกาซิลเขาก็ได้เห็นบางอย่างซึ่งก็คือรอยยิ้มของโทกะซึ่งมันดูน่ากลัวเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่านะครับกาซิลเขาเป็นคนเดียวที่เห็นรอยยิ้มนี้หลังจากนั้นลักซัสเขาได้พูดขึ้นว่าโทกะที่ฉันปกป้องเธอนั่นก็เพราะว่าเธอเป็นสมาชิกของกิลด์แต่ทว่ากับเหตุการณ์นี้เธอซึ่งเป็นสมาชิกก็ควรพูดอะไรบ้างไม่ว่าใครก็ล้วนมีความลับแต่ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่อยากพูดฉันก็ไม่ว่าถ้าเกิดว่าเธอซ่อนบางสิ่งที่อาจเป็นภัยต่อกิลด์ละก็พวกเรานั้นคงเรียกว่าครอบครัวได้ไม่นานหลังจากลักซัสพูดจบแล้วทุกคนนั้นต่างนิ่งเงียบกาซิลทำการจ้องมองโทกะเพื่อทำการจับผิดเธอและแล้วโทกะก็ได้พูดขึ้นว่าเธอจะขอกลับก่อนตัดมายังฝั่งของเอลซ่าที่กำลังสู้กับคีเลียเอลซ่าเธอบอกกับคีเลียไปว่าจุดอ่อนของเวทมนต์สะกดจิตก็คือการระวังตัวเวทมนต์นี้มันใช้ไม่ได้ผลกับคนที่รู้แล้วเมื่อคีเลียได้ฟังเธอจึงพูดว่าแล้วถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยตัดความรู้สึกกับคนที่เธอชอบล่ะเอลซ่าเมื่อได้ฟังเธอนะครับถึงกับหน้าแดงเลยยายนี่มันยั่วประสาทเราในตอนนี้ต้องตั้งสมาธิกับการต่อสู้แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่ฉันชอบนั้นก็ไม่ใช่เจราวในที่สุดเธอก็มาหาฉันจอมเวทสีขาวนี่ฉันถามอะไรคุณหน่อยสิคุณรู้เรื่องของฉันใช่ไหมใช่ฉันพอรู้มาบ้างงั้นก็ดีเลยจะได้ไม่ต้องพูดเยอะฉันจะบอกนายว่านายกำลังขวางทางฉันอยู่ Fairy Tail Quest 100 ปีตอนที่ 15 ชื่อตอนว่ากลายเป็นสีขาวเจราฟอร์นันเดสเขาถามโทกะไปว่าทำไมเธอถึงมาเข้ากิลด์แฟรี่เทลโทกะจึงตอบกลับไปว่าเพราะแฟรี่เทลนั้นแข็งแกร่งเวทมนต์นั้นเมื่อมารวมกันแล้วมันจะเกิดเป็นความโกลาหลและนำไปสู่สงครามเจราวนะครับจึงถามโทกะไปว่า ถ้าเกิดเวทมนต์เป็นสิ่งชั่วร้าย แต่ว่าเธอเองนั้นก็ใช้เวทมนต์เหมือนกัน โทกะจึงตอบกลับไปว่า ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น สิ่งที่ฉันพูดนั้น ฉันหมายความว่าเวทมนต์จะชั่วร้าย และก่อเกิดความโกลาหลก็ต่อเมื่อมันรวมตัวกัน ฉันไม่อยากเสียเวลาแล้ว เพราะอีกเดี๋ยว ตัวของนายจะไม่เหลืออะไรเลย ฉันจะบอกนายว่าพลังเวทที่แข็งแกร่งนั้นจะกลายเป็นสีดำเหมือนกับเซเลฟ แต่ก่อนจะเป็นแบบนั้น ฉันจะทำให้โลกนี้เป็นสีขาว หลังจากนั้นอยู่ๆโทกะเธอทำการกรีดร้องและล้มลงไป อย่ามาขัดขวางแผนการฉันโทกะ หยุดสักที จอมเวทสีขาว เจราเมื่อได้ฟังนั้น เขารู้ทันทีว่าในร่างของโทกะมันมีอีกคนหนึ่งซ่อนอยู่ ทันใดนั้นเงาปริศนาก็ได้พุ่งเข้ามา ซึ่งคนที่พุ่งเข้ามาก็คือกาซิลเลดฟ็อกโดยเขามากับแพนเทอร์ลินลี่ เลวี และจูเบีย แต่ดูเหมือนว่านะครับตอนนี้เนี่ยจอมเวทสีขาวโทกะ เธอได้หมดสติไป ถ้าเกิดว่ามันคือเรื่องจริง นั่นหมายความว่าโทกะและจอมเวทสีขาว คือคนสองคนในร่างกายเดียวกัน และฉากตัดไปยังเอลซ่าสกาเลตคีเลียใช้ขาของเธอเตะใส่ดาบเอลซ่าจนดาบหักคีเลียเธอได้พูดขึ้นว่า ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ไม่ว่าสิ่งใด ฉันก็สามารถตัดมันได้คีเลีย ฉันอยากบอกเธอว่าคมดาบของเธอ ถึงแม้ว่ามันจะคมสักแค่ไหน แต่มันมีสิ่งหนึ่ง ซึ่งเธอไม่สามารถตัดมันได้ นั่นก็คือความสัมพันธ์ยังไงล่ะ และฉันให้เวนดี้ไล่เวท enchant ให้แล้ว และนี่ก็คือดาบปราบมังกรเบลเซเลียน ตัดมาทางฝั่งนัตสึดรากูนิวสคาเลียนไรเดอร์นั้นทำการสั่งแมดโม ให้โจมตีนัตสึจงรับนี่ไปซะ มังกรเกราะหมัดแห่งเหล็กกล้า ครั้งนี้ฉันไม่แพ้แกแน่ จงรับไปหมัดเหล็ก ราชามังกรเพลิง นัตสึและแมดโม ทั้งคู่นั้นปะทะหมัดกัน เมื่อฝุ่นควันจางหายไป มันก็ปรากฏว่าหมัดของนัตสึมันไม่ได้ผลเลย แมดโมได้บอกนัตสึไปว่าเกล็ดของมังกรเกราะนะไม่มีทาง แมดโมยังพูดไม่จบ แต่ว่าอยู่ๆก็มีบางสิ่งเกิดขึ้นมา นัตสึดรากูนิวเขาเร่งพลังไฟขึ้นมา นัตสึจึงบอกเมดโมไปว่า ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ฉันจะทำให้เกราะของนายทำให้มันร้อน จนมันหลอมละลายไปเลย ไม่มีทางหรอกเกล็ดของมังกรเกราะมันกันความร้อนได้ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็จงรับนี่ไป ไฟของราชามังกรเพลิง นัตสึดรากูนิวทำการทุ่มสุดตัว เพื่อโค่นมังกรเกราะแมดโม พลังของนัตสึก่อให้เกิดลูกบอลไฟขนาดใหญ่และแล้วนัตสึดรากูนิวก็สามารถชนะแมดโมได้ จบตอนที่ 15 ตอนต่อไป แฟรี่เทล เควส 100 ปี ตอนที่ 16 ชื่อตอนว่าขี้เถ้ากับเมฆสีดำ เรื่องราวนั้นเข้มข้นมากขึ้นแล้ว ในครั้งนี้พวกนัตสึดรากูนิวจะชนะดราก้อนอีสเตอร์ได้หรือไม่ และจอมเวทสีขาว เธอเป็นใครกันแน่ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกัน และเช่นเคยครับ มาดูยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ
As the bridges were falling down in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.